สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาพบกับเท่าชิงเดียว Channel นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามายังหมายอ่างเก็บน้ำหนองแหวนอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น หมายที่ ผมเคยบอกว่าจะพามานะครับ แล้ววันนี้ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพจะถ่าย หมายรอบๆให้ชมครับ ครับผมนี่ก็คือสภาพหมายครับรอบๆนะครับ หมายรอบๆอ่างนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็น ป่า หรือป่ากระทุ่มนะครับในภาคกลางนะครับต้นกระทุ่มในภาคกลางนะครับ วันนี้ก็จะพามา ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ป่าก็เงียบๆครับวันนี้ ครับ ด้านนู้นก็จะเป็นโรงผลิตน้ำดื่มนะครับ ครับ แล้วก็ฝั่งที่เราตกก็จะอยู่ด้านนู้นแหละครับไกลๆนู้นนะครับ ครับมองเห็นอยู่นะครับนะครับ ทางหน้ากล้องเลย ครับผมวันนี้ก็ มาชมกันครับว่า เท่าชิงเดียว Channel นะครับ ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้ปลาไหมนะครับวันนี้ หรือว่าจะแห้วกลับบ้านนะครับ มาชมกันเลยครับ ปลาไม่กินครับเดินชมไป เรื่อยๆครับ ดูอ่างน้อยก่อน อ่างน้อยๆนี่ครับมันมีอ่างน้อยๆอยู่ในอ่างนึงครับ ยาวไปนู้นครับ นี่นะครับ ป่าทุ่ม โอ้ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการนะครับ ยังเงียบอยู่เลย มันจะมีปลามากินไหมวันนี้ เจ้าถิ่นมากวนครับ
Oh my god.
กวน นะครับ <laughs> เจ้าถิ่น ครับผมสำหรับวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับ ของทริปแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีผลงานนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เท่าชิงหลิว Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ผลงานไม่มี ไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่ชมมาถึงตอนนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ สำหรับวันนี้ เท่าชิงหลิว Channel ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันทริปหน้า